สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ วันนี้เราพาดูละมุดในกระถาง <laughs> ต้นละมุดในกระถาง ขอดูหน่อยขอดูหน่อย เป็นไง เมื่อก่อนนี้ดกดกนะละมุดในกระถาง นี่ตอนกิ่งไว้ละ จับตอนทั้งหมด นี่ ไม่รู้ติดไม่ติดไม่รู้ ลองดู ถ้าติดก็ดีไม่ติดก็ไม่เป็นไร อันนี้พาดูหลังบ้านหน่อยดิ หลังบ้านหลังบ้านไม่ค่อยได้พามา ดูหลังบ้านเลย ดูจำปีแม่หน่อยสิ ว่าจะตอนกิ่งจำปีแม่นะนี่ นี่ ว่าจะตอนกิ่งจำปีแม่ตอนนี้เหลือต้นเดียว <laughs> แม่เด็กยังอยู่ยังอยู่ บานไปละ ว่าจะตอนจำปีแม่นะนี่ยังไม่ได้มาตอนเลย ดูดิ นี่ อันนี้มะเฟืองหวาน ตอนมะเฟืองหวานไปละ รอลุ้น กิ่งยังสดอยู่ ยังโอเคอยู่ นี่มะเขืออะไรเนาะรอ ลุ้น โอ้โหเราเนี่ยนี่ ผักหวานบ้านที่ตัดกิ่งมาทิ่มไว้ตัดแต่งไปเยอะแล้วนี่ ดูหลังบ้าน ไม่ได้อัปเดตเลย หนานเฉาเหวยนี้จำเป็นต้องตัดปักชำไว้เยอะเพราะจำเป็นต้องใช้นะนี่ ตัดกิ่งมาทิ่ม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 ไว้เนี่ยติดหมดแล้ว นี่ก็ละมุด นี่มะนาวมะนาว อันนี้เห็นป่ะไม่ค่อยได้สนใจดูแลเลยหลังบ้าน เอาหนานเฉาเหวยมาทิ่มไว้ด้วย นี่ เด็ดไป เด็ดใบใส่ไปเลย แบบเนี้ย กันแมงหวี่ขาว ใส่ไป มีกิ่งตอนด้วย ยังไม่ได้ตอนกิ่งนี้นี่ กิ่งนี้หน้าตอน นี่คือแป้นดกพิเศษเหมือนกันนะเนี่ย ดูดิไม่ได้สนใจ เป็นใบงใบหงิก เดี๋ยวค่อยตัดแต่ง น้ำปุ๋ยหมัก ใส่ปุ๋ยคอกไป ละลายหมดเรียบ เดี๋ยวก็จะมาเด็ดใบไปละ คะน้าเม็กซิโก เนี่ย ต้นชายาคะน้าเม็กซิโกตัดมาทิ่มติดก็ติดแล้วนี่ เฮ้ยดินแน่นนะนี่โอ้โหดินแน่นมากเลยเนี่ย ดินแน่นนะเนี่ย จะต้องหา น้ำหมักมาใส่ ดินแน่น มะม่วงหาวมะนาวโห ผมไม่ได้ดูหลังบ้านนะเนี่ย รกรก อุ้ยกระเจี๊ยบ <laughs> อุตส่าห์ตัดแต่งไปดิไม่ได้ติดดอกออกเลย นึกว่าตายไปซะแล้ว นี่ที่ตัดแต่งไปนี่ งอกมาแล้ว มีกระเจี๊ยบให้กิน กระเจี๊ยบพันดก โอ้ยนี่จำปีแม่อีกต้นหนึ่งเนี่ยลืมไปเลย โห ขาสูงอะนี่ จำปีแม่ต้นนี้โอเคแล้วเดี๋ยวเนี่ยเริ่มติดดอกแล้วเนี่ย เดี๋ยวจะเริ่มติดดอกแล้วนะ จำปีแม่ต้นเนี้ย คานี่เดี๋ยวเราก็จะตัดใบออกนะหมกปุ๋ยเลย เนี่ย เดี๋ยวเราจะตัดขาจะสูงแล้วสูง ตัดขาแล้วหมกทำปุ๋ยเลยเนี่ย โอ้ย เก็บกินได้เรื่อยๆเนี่ยมะนาวเนี่ย เป็นอะไรป่วยแล้วป่วย หักเลย โอ้ย เป็นตะดกจริงเลย มะนาวแป้นดกพิเศษ เดี๋ยวได้เวลาให้อาหารอีกแล้ว เยอะเลย ไอเฮียก็เพิ่งจะเก็บไปนะนี่มะนาวเนี่ย แป้นดกพิเศษดกสมชื่อตอนกิ่งไม่ขายแล้ว กิ่งละ200 บาท ใครสนใจก็ เอาไลน์ไปนะ จองไม่ได้เลย แต่ไม่รู้ที่ตอนว่ามันจะติดรากเปล่า <laughs> ประกาศขายประกาศให้จองก่อน โอ้ย เยอะแยะ ไอเฮียเราเก็บไปหลายลูกอยู่นะ น้องชายก็มาเก็บไป เยอะแยะไปหมด นี่ก็แป้นดกพิเศษ ตัดแต่งกิ่งตัดแต่งใบไปละ โอ้ย ดอกดีดอกดี อันนี้ที่ทำนั่นไว้ ทำน้ำหมักไว้ ขยายน้ำหมักไว้ น้ำหมักจากเศษอาหารที่เราทำไว้อะ ที่เราตัดเอาพวก ใบ หอมแซบตำลึง แล้วก็ คะน้าเม็กซิโก แล้วก็ตักน้ำเนี่ยใส่ไปขยาย ใครอยากได้ก็ มาขอได้นะ เต็มไปหมด เนี่ยน้ำหมัก 4-5 ถัง6 ถัง เต็มไปหมด มันทำให้ต้นไม้เรางามอ่ะ เนี่ยใส่เนี่ยตักใส่เนี่ยแล้วก็รดราดไปเลยเนี่ย พวกน้ำหมักในเนี่ยมีธาตุอาหารครบไปหมดเลย แคลเซียม ไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียม เยอะแยะ ต้นไม้เขาต้องการอยู่แล้ว มอบริเขาตาเที่ยงแอดนครพนมช่องเดโชสุกิน ใครสนใจหมอนนอกหมอนแปลกๆไปที่ช่องเดโชสุกินนะจ๊ะ ใครสนใจฟิกหรือมะเดื่อฝรั่งไปที่ช่องปลูกเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็น ไปแล้วก็มีเกษตร เพจเกษตรนอกโรงเรียน ปลูกได้ขยายเป็น แล้วก็เพจ งงง <laughs> เพจมัมดี้เขาตาเที่ยงนครพนมด้วยจ้า ไปฟังเพลงน้องหนวดนะเพราะดี ทุกเพลงที่ร้อง เดี๋ยวนี้ ร้องเพลงสากลด้วยอ่ะ <laughs> ไปฟังกันนะน้องหนวดร้องเพลงสากล <laughs> แล้วเพลงจีนเพลงสากลร้องเป็นหมดเลย <laughs> ไปฟังดูนะ ฟังแล้วฮานะฮาเข้าใจป่ะ เดี๋ยวจะเก็บกินแล้ว นี่ตอนกิ่งละ เดี๋ยวเราก็จะมาหาตอน กิ่งมะนาวแป้นดอกพิเศษไว้กัน ดูดิดูดิ เดี๋ยวอีกหน่อยพอเขาออกลูกเยอะๆเราก็จะตัดแต่งกิ่งเขาแล้วนะ เนี่ย เดี๋ยวตัดแต่งกิ่งเขาละ แต่เขายังออกมาให้เรื่อยๆนะ แต่ถึงเวลาก็ต้องตัดแต่งเขาไง ตัดแต่งแล้วจะเป็นแบบเนี้ยต้นเนี้ย ตอนแรกนึกว่าโอ้กิ่งนู้นน่าตอนมากเลยกิ่งนู้น กิ่งนี้นี่กิ่งกระดง นี่ หน้าตอน มะเฟืองหวานมะเฟืองหวานก็หวานจริงๆนะเนี่ย หวานจริงๆ ดู ไปหน้าบ้านก่อนดีกว่า ไหลมาหน้าบ้านแป๊บ รกไปหมดตรงนี้ ยังไม่ได้เก็บกวาด <laughs> ไหลมาอีกแล้ว ไหลมาอีกแล้วไหลมาอีกแล้วไหลไหลไหลจังไหลมาดูจังเลยเนี่ย ฮะ ยังไม่ติดลงติดรากก็จะไหลมาดูเนี่ย นะ ฝนตกเยอะ ช่วงนี้พายุเข้า ดูแลสุขภาพกันด้วยแล้วกัน ติดดอกดีดีนะแป้นดอกพิเศษเนี่ยมันก็ดกสมชื่อจริงอ่ะ ดู ดกสมชื่อเขาจริงอ่ะเนี่ยเริ่มติด เริ่มเป็นลูกแล้ว เห็นปะ เริ่มเป็นลูกกันแล้วเนี่ย พอติดดอกเสร็จเขาก็จะ เป็นลูกแล้ว กิ่งกระโดง รออีกเดือนหนึ่งกิ่งยังสดๆกันอยู่เลย รออีกสักเดือนหนึ่ง หาพี่ติ๊ดต่อ เดี๋ยวถ่ายทีถ่ายบ่อยยังนะถ่ายบ่อยจังนะไม่รู้จะไปไหนแล้วถ่ายบ่อยยัง นี่ของพี่ติ๊ด พี่สุปราณีวันรักกกิจนะจ๊ะ ถ่ายบ่อยจังเลยอ่ะ <laughs> มาถ่ายบ่อยจัง ไม่รู้จะไหลไปไหนแล้วน่ะ ฮะ มีอยู่ไม่กี่มอง โอ้ นี่ รอถ่ายหลายรอบแล้วยังไม่ติด มะเขือพวง จะรอให้ติดก่อนเดี๋ยวเอาขึ้นปก นะจ๊ะ ขยันทำ YouTube กันเหมือนเดิมนะทำไปเรื่อยๆทำในสิ่งที่เรารัก เนี่ยอย่างเนี้ยคนทำช่องเกษตรเนี่ยมันจะมีอะไรให้เราอัปเดตตลอดเลยมีอะไรให้ถ่ายทุกวันจริงๆต้นนู้นต้นนี้ต้นนี้ต้นนั้น มีอะไรให้เราแบบได้เก็บได้ถ่ายตลอดเลยอะ อยู่ที่เราจะขยันถ่ายหรือเปล่าแค่นั้นเอง สู้กันไปนะ พวกเรา ชีวิตพวกเราต่อสู้กันไป อย่ายอมแพ้ ความขยันเนี่ย มันก็ไม่ได้ประกันว่าขยันแล้วจะรวย แต่ความขยันมันทำให้เราไม่อดตายแค่นั้นเอง คนขยันมันไม่มีวันอดตายนะ โอ้ยยุงเยอะจัง ช่วงหน้าฝนนี่ ดูแลสุขภาพกันเด้อ ไปละ แค่นี้นะ